สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5 เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เฉียนกูจางถิงยืนอยู่ที่ด้านล่างของเวทีมองด้วยความงุนงง เขามองดูถังเหรินหยุดเดิน เมื่อเขาเข้าใกล้แท่นผู้ชมดูเหมือนว่าเขาจะพูดอะไรบางอย่างตรงแท่นผู้ชมแต่ก็ไม่มีเสียงใดๆให้ได้ยิน ถังเหรินลงจากเวทีการแข่งขัน เขาไม่ได้สนใจที่จะเหลือบมองหรูยูซินแม้แต่ครั้งเดียวก่อนที่เขาจะจากไป อะไร หลานฟูซือได้ดูการแข่งขันด้วย เธอยังไม่เข้าใจว่าถังเหรินทำอะไรลงไป แต่จู่ๆเธอก็รู้สึกว่าไม่ใช่เรื่องน่าหดหู่ใจสำหรับเธอ เมื่อคิดถึงวิธีที่เขาจับคอเธอก่อนหน้านี้
กูเย่นายืนอยู่บนแท่นผู้ชมหลัก รูปลักษณ์ที่สงบบนใบหน้าของเธอไม่สามารถปกปิดอารมณ์ที่พุ่งพล่านในดวงตาของเธอได้ ก่อนที่ถังหลินจะจากไป เขาได้พูดบางอย่างต่อหน้าแท่นผู้ชมหลักอย่างแท้จริง เป็นเพียงสิ่งที่มีเธอเท่านั้นที่ได้ยิน เขาพูดว่าข้าจะไม่ยอมแพ้ กูเย่นาเป็นคนเดียวที่ได้เห็นการต่อสู้อย่างชัดเจนถังเหรินใช้ความสามารถของเขาอย่างสมบูรณ์แบบในระหว่างการแข่งขัน เขาใช้สายฟ้าเพื่อปกปิดทักษะการย้อนเวลาของเขา ในขณะที่ใช้ทักษะมังกรจักรพรรดิแห่งการทำลาย ใช้เพื่อทำลายการป้องกันของฝ่ายตรงข้าม และการโจมตีโต้กลับจากนั้นใช้สายฟ้าฟาดเพื่อยุติคู่ต่อสู้ในความเป็นจริง ขณะที่ถังเหรินกำลังใช้สายฟ้าเพื่อควบคุมหรูยูซิน เขาก็ได้ทำการจู่โจมทางจิตวิญญาณต่อจิตใจของหรูยูชิน ด้วยการโจมตีทางจิตวิญญาณมันจะทำให้หรูยูซินลืมรายละเอียดของการต่อสู้ไปอย่างน้อยที่สุดอาจกล่าวได้ว่าถังเหรินใช้การโจมตีอย่างย่อยยับเพื่อเอาชนะคู่ต่อสู้ ในขณะเดียวกันก็ซ่อนความสามารถของเขาไว้อย่างน่าประทับใจ หยวนเอิน เจ้าคิดดีแล้วหรือยังถังเหรินกดหมายเลขเครื่องมือสื่อสารวิญญาณของหยวนเอินเย่ฮุยหลังจากเดินออกจากสนามกีฬา ข้าคิดออกแล้วข้าจะกลับบ้านไปหาพ่อหลังจากเทศกาลนี้จบลง เซี่ยเซี่ยจะเดินทางไปกับข้าเช่นกัน ข้ากำลังจะบอกเจ้าเรื่องนั้น เอาละตกลง เจ้าทั้งคู่ควรจะไป หากเจ้าต้องการความช่วยเหลือโปรดแจ้งให้ข้าทราบได้ทุกเมื่อ ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับสถาบันการศึกษา ข้าจะจัดการเรื่องนี้ให้ดีที่สุด ถังเหรียญพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มขอบใจนะหยวนเอินเย่หุยมีอารมณ์เย็นลงเล็กน้อย เธอไม่ได้ให้รายละเอียดมากนัก แต่คำว่าขอบคุณสองคำง่ายๆของเธอ แสดงอารมณ์ของเธอ หากถังเหรียญไม่สามารถต้านทานการโจมตี3ครั้ง ของหยวนเอินเจิ้นเทียนเมื่อวันก่อน บางทีเธออาจจะยังไม่ทราบเกี่ยวกับเหตุการณ์เหล่านั้นในอดีต เธอตัดสินใจกลับบ้านเพื่อไปเยี่ยมพ่อของเธอ เธอฟังคำแนะนำของปู่ของเธอ ถังโอหลินวางสาย เขาไม่ได้ปกปิดตัวเอง แต่เขาเดินไปในทิศทางของสมาคมช่างตีเหล็ก เขาดึงดูดความสนใจของผู้คนมากมายในสนามกีฬาเนื่องจากเขาได้รับชื่อเสียงมากมายจากการต่อสู้ก่อนหน้านี้ เป็นเพราะรัศมีที่ร่างกายของเขาเปล่งออกมาเท่านั้น ที่ขับไล่สิ่งมีชีวิตทั้งหมด จนไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เขาเมื่อพูดคุย ทันใดนั้นถังเหรินดูเหมือนจะรู้สึกบางอย่างสายตาของเขามองไปที่แหล่งที่มา สุดถนนมีเงาร่างหนึ่งยืนอยู่เงียบๆร่างนั้นสวมชุดสูทธรรมดามากและมีหมวกอยู่บนหัว ขอบหมวกปกปิดรูปร่างหน้าตาของเขาดังนั้น ไม่มีทางที่ถังหลินจะมองเห็นชายคนนั้นได้อย่างชัดเจนแต่ทว่า เขาสัมผัสได้ถึงการมีอยู่ของเขาทันที มันเป็นความรู้สึกที่ทำให้ขนทั้งหมดของเขาตั้งขึ้น เหมือนกับความรู้สึกของการอยู่ในช่วงวิกฤตระหว่างความเป็นและความตาย แม้ว่าเขาจะอยู่ในย่านใจกลางเมืองของเมืองหมิงตู แต่ในขณะนี้มีเพียงชายคนนั้นในสายตาของถังหลินเท่านั้น รู้สึกราวกับว่ามีเพียงพวกเขาสองคนที่เหลืออยู่ในโลกนี้ ฝ่ายตรงข้ามหยุดเดินและเก็บมือไว้ในกระเป๋าของเขา รัศมีอันทรงพลังที่ปล่อยออกมาจากร่างกายของเขาทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ถังเหรียญรู้สึกหายใจไม่ออกแม้จะมีฐานการฝึกฝนของเขา หลังจากอยู่ชั่วครู่ถังเหรียญก็ก้าวไปข้างหน้าไปหาชายคนนั้น นี่เป็นเพราะเขาตระหนักดีว่าเขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงสิ่งนี้ได้เขาไม่สามารถแม้แต่จะพยายามวิ่งหนีในระยะทางดังกล่าวและไม่มีโอกาสที่จะขอความช่วยเหลือใดๆ คู่ต่อสู้ปลดปล่อยรัศมีของเขาโดยตั้งใจ ให้รู้ว่าถังหลินจะสังเกตเห็น เพราะคู่ต่อสู้คนนี้ไม่มีความกลัว ยิ่งเข้าไปใกล้เขายิ่งเห็นรูปร่างของชายคนนั้นชัดเจนขึ้น มันเป็นชายกำยำสูงเกิน2 เมตร เสื้อผ้าของเขาไม่มีอะไรผิดปกติ ถูกพยุงขึ้นด้วยกล้ามเนื้อที่แข็งแกร่งและใหญ่โตของเขาแต่ทว่าเป็นเรื่องแปลกที่แม้เขาจะมีรูปร่างหน้าตาโดดเด่นมาก แต่ก็มีคนไม่มากนักที่สังเกตเห็นการปรากฏตัวของเขา ชายร่างกำยำค่อยๆเงยหน้าขึ้น หลังจากที่ถังเหลียนเดินมาหาเขา เขาเผยเห็นใบหน้าที่แข็งทื่อ ซึ่งดูเหมือนจะถูกแกะสลักด้วยมีดและสิว ดวงตาคู่ใหญ่ที่ยื่นออกมาของเขาส่องประกายแวววาวขณะที่เขาจ้องไปที่ถังเหลียน ในที่สุดข้าก็ได้พบเจ้า ร่างกายของถังเหลียนรู้สึกค่อนข้างตึงเครียด แกนวิญญาณและแกนมังกรในตัวเขากำลังปรับตัวอย่างถี่ถ้วน รอคอยโอกาสที่จะระเบิดออกมา เขาเข้าใจว่าไม่มีโอกาสมากนักที่เขาจะวิ่งหนีได้ เขาต้องทนต่อการโจมตีของคู่ต่อสู้อย่างน้อยหนึ่งครั้ง เพื่อสร้างความวุ่นวายให้มากพอ หอเทพสงครามประจำการอยู่ในเมืองหมิงตู สิ่งที่ถังเหรียญหวังได้ก็คือกำลังเสริมจะมาถึงในที่สุด ความก้าวหน้าของพลังจิตวิญญาณของเขาได้เพิ่มพูนการตัดสินใจของเขาด้วย เขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าชายร่างสูงใหญ่ที่อยู่ต่อหน้าเขานั้นอันตรายยิ่งกว่าหยวนเอินเจิ้นเทียน เขาไม่ได้อ่อนแอกว่าราชายมโลกฮารัวซาอย่างแน่นอนกล่าวอีกนัยหนึ่ง ชายคนนี้ที่ถังหลินกำลังเผชิญหน้า เป็นพรหมยุทธ์ระดับสูงสุดระดับกึ่งเทพที่น่าสะพรึงกลัว เขากลัวว่าไม่มีใครในเมืองหมิงตูทั้งหมด เทียบได้กับผู้ที่จะมาโจมตีเขาในตอนนี้ นอกจากนี้ถังเหรินไม่รู้จักเขาเลย มนุษย์กลัวสิ่งที่ไม่รู้จักมากที่สุด ผู้ที่มีพลังอำนาจที่น่าสะพรึงกลัว ที่โผล่มาจากไหนไม่รู้ ความเป็นไปได้เดียวที่ถังเหรินคิดได้ก็คือ เขาน่าจะมาจากสำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อเขาเผชิญกับแรงกดดันเช่นนี้ พลังของถังเหรินก็ถูกกระตุ้นอย่างมากเช่นกัน ความคิดของเขาผุดขึ้นมาอย่างรวดเร็ว ในขณะที่เขาคำนวณความเป็นไปได้ทุกประเภท ความแข็งแกร่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขามาจากการใช้งานที่เหลืออีกสองครั้งของพายุไม่สิ้นสุดที่พ่อของเขาทิ้งไว้ แต่ถังเหรินไม่รู้ว่าจะกระตุ้นพายุอย่างไร มันจะเปิดโอกาสให้เขาวิ่งหนี ไม่ว่าในกรณีใด มันเป็นเรื่องยากที่จะขยับแม้แต่น้อยนิด เมื่อตกเป็นเป้าหมายของชายผู้น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ ความสัมพันธ์ของเจ้ากับถังซานเป็นอย่างไร ชายร่างกำยำถามด้วยเสียงทุ้ม ไม่เคยมีใครถามคำถามนี้กับถังเหรินมาก่อน เขาสามารถพูดได้ว่านี่เป็นความลับที่ใหญ่ที่สุดในใจของเขา เขาไม่เต็มใจที่จะพูดถึงเรื่องนี้ เช่นเดียวกับกูเย่ที่ไม่เต็มใจที่จะพูดถึงเรื่องของเธอ ดังนั้น ปฏิกิริยาแรกของเขาคือความประหลาดใจเมื่อเขาได้ยินคำถามที่ฝ่ายตรงข้ามเสนอ เห็นได้ชัดว่าเขาไม่ทันระวังคำถาม ถังเหรินพิจารณาถึงความเป็นไปได้นับครั้งไม่ถ้วน ที่อาจทำให้ชายร่างกำยำคนนี้มาหาเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเป็นไปได้ที่เขามาจากสำนักพระวิญญาณบริสุทธิ์ถึงกระนั้น เขาไม่เคยคาดคิดว่าฝ่ายตรงข้ามจะถามคำถามเช่นนี้ ในทางกลับกันใบหน้าของชายร่างกำยำก็ชัดเจนขึ้นเมื่อเขาพูดถังเหรินพยายามแยกแยะว่า เขาเคยเห็นชายคนนี้ที่ไหนมาก่อน ตอบข้ามา นี่เป็นโอกาสเดียวที่เจ้าจะมีชีวิตอยู่ คลื่นแห่งเจตนาฆ่าพุ่งออกมาจากร่างของชายร่างกำยำ ทำให้ถังโอเหรนรู้สึกเหมือนหายใจไม่ออก ถังโอเหรนเงยหน้าขึ้น มีประกายระยิบระยับในดวงตาของเขา ท่านรู้ได้อย่างไรว่าข้าเกี่ยวข้องกับถังซาน วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเจ้าคือจักรพรรดิย่านเงินคราม นั่นคือเชื้อสายของถังซาน ในทางกลับกันถังซานไม่ได้ทิ้งลูกหลานไว้เบื้องหลังในโลกนี้ดังนั้น วิญญาณยุทธการต่อสู้ของจักรพรรดิย่านเงินคราม จึงไม่ควรมีอยู่จริง ชายร่างกำยำตอบ ถังโอเหรนตกตะลึงไปครู่หนึ่งเขาไม่คาดคิดว่า ฝ่ายตรงข้ามจะวิเคราะห์วิญญาณยุทธการต่อสู้ของเขา และสรุปว่าเขาเกี่ยวข้องกับถังซาน เขาอดไม่ได้ที่จะรู้สึกอึ้งและสับสนไปชั่วขณะ เขาควรจะยอมรับหรือไม่ ชายที่อยู่ตรงหน้าเขาทรงพลังอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ แต่เขาไม่รู้ว่าเขาเป็นมิตรหรือศัตรูในทางกลับกัน ทันทีที่เขายอมรับ มันอาจส่งผลให้เกิดปัญหามากมายสำหรับถังโอเรน หากโลกภายนอกร่วงรู้ความลับของเขานี้ ความรู้ที่ว่ามีบุตรของพระเจ้าอยู่ในทวีปนี้จะร่อรวงอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่ง กับผู้ที่มีพลังอำนาจที่ต้องการไปถึงระดับสูงสุด ถังโอเหรินแน่ใจว่าเขาสามารถถูกทดสอบได้ แต่ทว่าเขาจะหนีจากเงื้อมมือของชายผู้นี้ได้อย่างไร หากเขาปฏิเสธที่จะตอบ ชายร่างกำยำเย้ยหยันอย่างเย็นชา เมื่อเขามองไปที่ดวงตาที่ส่องประกายของถังโอเหรนทันใดนั้น เขาก็ยื่นมือออกไปจับไหล่ของถังโอเหรน ทันใดนั้นถังโอเหรนรู้สึกราวกับว่าภูเขากำลังกดทับเขา มันน่ากลัวยิ่งกว่าที่เขาแน่ใจว่า เขาไม่มีทางหลบหรือซ่อนตัว เมื่ออยู่ในกำมือรู้สึกราวกับว่าทุกสิ่งระหว่างสวรรค์และโลก ถูกแช่แข็งเห็นได้ชัดว่ามันเป็นความแข็งแกร่งของกฎ เขาเพิ่งเริ่มเข้าใจพื้นฐานของกฎสวรรค์และโลก ความเข้าใจของเขายังห่างไกลจากความลึกซึ้ง แต่เขารู้สึกเหมือนคนตรงหน้าเขาสามารถควบคุมอำนาจแห่งกฎได้อย่างสมบูรณ์ พวกเขาทั้งคู่ใช้กฎ แต่ความแตกต่างระหว่างพวกเขาค่อนข้างชัดเจน ดวงตาของถังโอเรนเปลี่ยนเป็นสีทองในเสี้ยววินาที แสงสว่างบิดเบี้ยวไปรอบๆตัวของเขา ในขณะที่มือขวาของเขากลายเป็นกรงเล็บและจับฝ่ามือของคู่ต่อสู้ มันเป็นการใช้งานที่เรียบง่ายของมังกรจักรพรรดิแห่งการทำลาย อากาศโดยรอบบิดเบี้ยว และกฎที่กดขี่เริ่มแกว่งไปแกว่งมาในทันทีในความเป็นจริง มันแสดงสัญญาณของการแตกร้าวภายในช่วงหนึ่งด้วยซ้ำ อะไรนะชายร่างกำยำอุทานด้วยความประหลาดใจ แต่มือขวาของเขายังคงขยายใหญ่ขึ้น ทุกสิ่งรอบตัวพร่ามัวราวกับว่ามันหายไปทั้งหมด มีเพียงภูเขาขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างเป็นมือ ปิดลงมาจากท้องฟ้าใช้กฎทั้งหมดถังโอเรนกัดฟันแน่นและคำรามในใจ มีเสียงดังเกิดขึ้นภูเขาหายไปและแยกย้ายกันไป กฎทั้งหมดยังคงมีผลบังคับใช้ในท้ายที่สุด มันทำลายฝ่ามือขนาดใหญ่ที่กดทับร่างและจิตวิญญาณของเขาพร้อมกัน แต่ทว่าถังโอเหลนยังคงรู้สึกถึงน้ำหนักบนร่างกายของเขา ชายร่างกำยำพยายามคว้าไหล่ของเขาอีกครั้ง เขาใส่กุญแจมือทักษะวิญญาณของฝ่ายตรงข้าม แต่เขาไม่สามารถปิดกั้นการจับกุมอันทรงพลังของคู่ต่อสู้ได้ เขารู้สึกเจ็บที่ไหล่ราวกับว่าเรี่ยวแรงทั้งหมดของเขาถูกระงับในเสี้ยววินาที ชายร่างกำยำยิ้ม นั่นค่อนข้างน่าประทับใจ เจ้าพัฒนาขึ้นมากหลังจากที่เราเจอกัน ทางลินยังคงไม่เข้าใจความหมายของคำพูดของเขา เมื่ออากาศรอบตัวพวกเขาบิดเบี้ยว และแตกเป็นเสียงๆในเสี้ยววินาที ในวินาทีต่อมาเขาพบว่าเขาได้หายไปแล้ว นี่คืออะไร นี่คือการเดินทางผ่านอวกาศ เขาต้องใช้พลังอะไรในการทำเช่นนี้ การมองเห็นของเขาพร่ามัว และแรงกดดันอวกาศอันมหาศาล ส่งผลให้พลังจิตวิญญาณของถังโอเรนถูกปลดปล่อยออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ เป็นเรื่องแปลกที่ฝ่ายตรงข้ามไม่พยายามปิดผนึกพลังของเขา เขาพบว่าเขายังสามารถระดมพลังจิตวิญญาณและพลังสายเลือดได้ตามต้องการ แต่เขาไม่สามารถเปล่งพลังออกมาจากร่างกายของเขาได้ รู้สึกราวกับว่ามันเป็นช่วงเวลาเดียวและหนึ่งศตวรรษในเวลาเดียวกัน มีแสงวาบและเมื่อทิวทัศน์โดยรอบกลับมาใสอีกครั้ง คลื่นที่น่าเวียนหัวก็ผ่านไปในเวลาเดียวกัน ถังเหรียญรู้สึกได้ถึงสายลมสดชื่นที่พัดปะทะใบหน้าของเขา เมื่อกี้คืออะไร เขาสงบจิตวิญญาณของเขาและค้นพบว่าเขาได้ปรากฏตัวในโลกที่เต็มไปด้วยแรงชีวิต เขาล้อมรอบด้วยป่าเขียวขจีและพืชพันธุ์ อุณหภูมิสดชื่นและน่ารื่นรมย์ พร้อมกับบรรยากาศที่ผ่อนคลาย นี่คือแท่นบูชาวิญญาณ สัตว์วิญญาณหมื่นปีใช่หรือไม่ ใช่ เขาเคยเห็นบรรยากาศนี้ในสถานที่เดียวกัน นอกจากนี้ป่าใหญ่ชิงโต มันคือแท่นบูชาวิญญาณที่เขาเพิ่งเข้าไป ระหว่างการทดสอบของเทศกาลนั้น ยิ่งกว่านี้ คนตรงหน้าเขามาจากแท่นบูชาวิญญาณ สัตว์วิญญาณอายุหมื่นปีเห็นได้ชัดว่าเขาสามารถเดินทางจากมิติแห่งนี้ ไปยังทวีปโต้หลัวได้ตามต้องการ ชายร่างกำยำยิ้มอย่างใจเย็น เจ้าเป็นคนฉลาดงั้น เจ้าก็พูดได้เลย ถังเหรินหันศีรษะไปด้านข้าง เพื่อมองไปทางเขา ตัวตนของชายร่างกำยำทรงพลังผู้นี้ ซึ่งจู่ๆก็ปรากฏตัวต่อหน้าเขาโดยไม่มีเหตุผลชัดเจน ในที่สุดเขาก็ชัดเจน ท่านคือลิงยักษ์ไททันใช่หรือไม่ ดูเหมือนว่าการคาดเดาของข้าเมื่อวันก่อนจะถูกต้อง เสียงของถังโอเหรนฟังดูสั่นเล็กน้อย รู้แล้วก็ตามนั้น มีประกายในดวงตาของชายร่างกำยำ ถังเหรินพูดด้วยรอยยิ้มที่ขมขื่นว่า ใครก็ตามที่รู้เกี่ยวกับประวัติของผู้ก่อตั้งสำนักถัง เมื่อ20,000 ปีที่แล้ว ควรรู้ใช่ไหม มันกลายเป็นตำนานในทวีปโต้หลัว ชายร่างกำยำหัวเราะออกมา อย่างนั้นงั้นเหรอ เจ้าค่อนข้างรวดเร็วในการคิดออกเอาละถึงเวลาที่เจ้าจะตอบคำถามของข้าแล้ว ถ้าคำตอบของเจ้าไม่ถูกใจข้า ข้าก็ไม่รังเกียจที่จะเปลี่ยนเจ้าให้เป็นปุ๋ยสำหรับสถานที่แห่งนี้ โลกใบเล็กนี้ถือว่าไม่มั่นคงนัก และจะต้องใช้พลังงานมากขึ้นเพื่อรองรับมัน เจ้าได้รับพรจากมิติจำนวนหนึ่งแล้ว ดังนั้นการหลอมรวมเจ้าเข้ากับโลกนี้ จะเป็นการหล่อเลี้ยงที่ดีสำหรับมัน ถังเหรินหายใจอย่างช้าๆ ถ้าท่านคือลิงยักษ์ไททันและวัวอสรพิษมรกตจริงๆ และท่านทั้งคู่เป็นคนที่ข้าเคยพบในอดีต ท่านสองคนไม่ควรทำเช่นนี้ ข้าคิดว่าท่านเป็นเพื่อนที่ดีกับถังซาน ท่านทั้งคู่เต็มใจเสียสละตัวเองเพื่อช่วยเขาด้วยซ้ำ ทันใดนั้นการจ้องมองของชายร่างกำยำก็เปลี่ยนเป็นป่าเถื่อน นั่นเป็นกรณีของคนรุ่นถังซานในยุคนั้น สัตว์วิญญาณมีศักดิ์ศรีมากที่สุดในแผ่นดิน มนุษย์ไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากสร้างเมืองด้วยความพยายามอย่างมาก และทำงานหนักเพื่อหาเลี้ยงชีพ แต่แล้วตอนนี้ล่ะ ในมิติหลักของทวีปโต้หลัว มีพื้นที่ให้สัตว์วิญญาณอาศัยอยู่หรือไม่ มีสัตว์วิญญาณกี่ตัวที่รอดชีวิต หากไม่ใช่เพราะมิติเล็กๆที่เราสร้างขึ้นที่นี่ ซึ่งได้กลายเป็นที่อยู่ของสัตว์ไม่กี่ตัวข้าสงสัยว่าโลกของสัตว์วิญญาณทั้งหมดคงถูกทำลายร้างจนหมดสิ้นแล้ว ลูกเขยของถังซานทำงานหนักมากเมื่อหมื่นปีก่อนเพื่อให้วิญญาจารย์ของมนุษยชาติอยู่อย่างสงบสุขกับสัตว์วิญญาณ นั่นคือที่มาของจิตวิญญาณและหอจิตวิญญาณถึงครานั้น หอจิตวิญญาณใครจะคิดว่าจะเป็นพวกเขาที่นำสัตว์วิญญาณไปสู่เส้นทางแห่งการทำลายล้างอย่างสมบูรณ์ในที่สุด ถังเหรียญถอนหายใจ เขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมรับว่าเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะโลภ แม้ว่าใครจะพูดว่ามนุษย์ต้องต่อสู้กับสัตว์วิญญาณเพื่อเอาชีวิตรอดเมื่อนานมาแล้ว แต่มันก็ไกลเกินกว่าการเอาชีวิตรอดธรรมดาธรรมดาหลังจากที่มนุษย์มีพลังมากกว่าสัตว์วิญญาณ มนุษย์เริ่มฆ่าสัตว์วิญญาณโดยประมาทเพื่อผลประโยชน์ของตนเองเช่นเดียวกับที่หอจิตวิญญาณได้ทดลองกับสัตว์วิญญาณและเลี้ยงพวกมันไว้ในกรงขัง แต่ทว่ามนุษย์ก็เริ่มได้ลิ้มรสผลข้างเคียงที่เกิดจากการล่มสลายของระบบสัตว์วิญญาณ พลังชีวิตของทางโลกเริ่มพังทลายลงความอ่อนแอของเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตก็แสดงให้เห็นเช่นกัน ทวีปโต้หลัวน่าจะเป็นของสัตว์วิญญาณ สัตว์วิญญาณฆ่ากันเอง แต่ยังมีชีวิตและเพิ่มจำนวนในทางกลับกัน จุดประสงค์ของมนุษย์ในโลกนี้คืออะไร มนุษย์ขู่กรรโชกอย่างไม่รู้จบฆ่าสัตว์วิญญาณ และแม้กระทั่งสังหารผู้บริสุทธิ์ ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรทุกประเภทบนโลกใบนี้ในวงกว้าง และทำให้ทรัพยากรและพลังชีวิตของโลกบกพร่อง มนุษยชาติเพิ่งเรียนรู้เมื่อไม่นานมานี้ว่าพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องสำรวจโลกอื่นเพื่อค้นหาทรัพยากร เพื่อให้แน่ใจว่าอนาคตของพวกเขา ถังโอเหรนต้องการหักล้างคำพูดของชายร่างกำยำแต่เขารู้ว่าเขาทำไม่ได้ อารมณ์ของชายร่างกำยำเย็นลงเล็กน้อยหลังจากเห็นถังโอเหรนเงียบไป ข้าไม่ใช่คนที่อดทนอะไรมาก บอกข้ามา ความสัมพันธ์ของเจ้ากับถังซานเป็นอย่างไร เจ้าควรรู้ว่าเจ้าไม่มีทางสู้ข้าได้ครั้งนี้ข้าได้ปิดผนึกกฎแห่งโลกนี้ทั้งหมดแล้วแม้ว่าเธอจะอยู่ที่นี่ เธอก็ช่วยเจ้าไม่ได้เช่นกัน แม้ว่าถังหลินจะไม่รู้ว่าเธอที่เขาหมายถึงใคร แต่เขาคิดว่ามันต้องเป็นเจ้าแห่งกรงเล็บเงิน ขนาดยักษ์ที่เคยช่วยชีวิตเขามาก่อน นั่นเป็นสัตว์วิญญาณด้วยงั้นเหรอ ท่านต้องเป็นลิงยักษ์ไททันใช่ไหม ถังเหรินพูดอย่างกระทันหันชายร่างกำยำอึ้งไปครู่หนึ่งพูดขึ้นว่าทำไม ถังเหรินตอบว่า เพราะความแข็งแกร่งที่ไม่มีใครเทียบได้ของท่าน ถังเหรินเพิ่งปะทะกับยวนเอินเจิ้นเทียน เขารู้แน่ชัดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับความแข็งแกร่งที่ดิบเถื่อนนั้น รู้สึกอย่างไรหลังจากประสบการณ์นั้น ถ้าหยวนเอินเจิ้นเทียนถูกอธิบายว่า เป็นความแข็งแกร่งที่สมบูรณ์แบบ คนที่อยู่ต่อหน้าถังโอเหรนก็สามารถอธิบายได้ว่า เป็นกฎของความแข็งแกร่ง ชายร่างกำยำขมวดคิ้วเล็กน้อย ตอบคำถามของข้ามา ถังโอเหรนพูดด้วยความเห็นพ้องต้องการของเขาเองว่า ตามบันทึกประวัติศาสตร์ ถ้าท่านเป็นลิงยักษ์ไททันท่านต้องชื่อเอ้อหมิงใช่ไหม การแสดงออกของชายร่างกำยำเปลี่ยนไปในทันที เขาพึมพำกับตัวเองว่า หลายปีมาแล้วที่ไม่มีใครเรียกชื่อข้าด้วยชื่อนั้น ถังเหรียญสูดหายใจเข้าลึกๆพูดขึ้นว่า ถ้าท่านคือเอ้อหมิง ข้าก็บอกท่านได้ตอนนี้ ข้าชื่อถังโอเหรนถังซานคือพ่อของข้า
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร โปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ